สวัสดีนะครับ เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ก่อนจะทำงานนี่เคลียร์กันสดๆเลย แม่ ผมเห็นแล้วน่าจะโดนนะวันนี้ต้องเตรียมโซ่ละมั้งทำมาแบบกระทงนี้นะ น่าจะโซ่ขาวอีกสักมั้งวันนี้ โอ้โหแล้วดินค่อนข้างจะอ่อนนะครับ อ่ะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับวันนี้ ไม่อยากจะคิดล่วงหน้า อ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับ อ่าเริ่มลงนาที่เก้าโมงเช้านะครับ นี่นะครับสภาพรอยรถเกี่ยวมาบดไว้ ไม่น่าเหลือนะดูแล้ว อือหือ ไม่อยากจะจินตนาการ อ่ะดูความเป็นจริงก่อนครับ คิดว่าโดนไหมวันนี้ โดน
เดี๋ยวรู้เรื่อง คอยรอชมเลย ถ้าว่า จม ดินทุ่งนี้ด้วยอ่ะ
คิดว่าโดนแน่ๆ อ่าเดี๋ยวดูกันนะครับ
เกี่ยวจอดล้อแล้วไม่รู้ว่า
<laughs> อ่ามีรถเกี่ยวครับมีรถเกี่ยว พี่โจคิดว่าโดนไหมวันนี้ คิดว่าโดนไหมวันนี้ โดนป่ะโดน <laughs> เอาทำใจครับ อ่านั่งกินกาแฟให้ใจเย็นครับเดี๋ยวเราจะได้มาดูกันว่าโดนแบบไหน อ่าให้ท่านผู้ชมดูสภาพนะตอนนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราทำงาน มันจะออกมาในรูปแบบไหน จะขึ้นว่ากันนะครับ เริ่มแล้วครับ จะพังคณาก่อนนะครับ อ่าวัดความแรงกันนะครับวันนี้ โอ้โหผมว่าไม่เหลือแล้ว ไม่น่าไม่น่าเหลือครับ โอ้เตรียมเลยโซ่ จะดิ้นไหมอ๋อยังดิ้นอยู่ครับ เอาเขาแล้วครับเอาเขาแล้วครับ เอาเขาแล้วครับอยู่ยังโอ้ จะดิ้นไหมดิ้นยังไง ไม่น่าเหลือครับอ้าย <laughs> โอ้โอ้ โอ้ เอามาเร็วชิสุเร็ว โอ้โหคิดว่าลงไปทางซ้ายเรียบร้อยอีกคันหนึ่ง อ่าไปครับ เอาหารอยใหม่นะครับ จะถอยดึงนะครับ อ่ายังไม่ขึ้นนะครับ โอ้โหเขียงเอวนะครับ โอ้ยโซ่ตึงเป๊ะ
เฮ้ยแกแกไปดึงข้างหลังมา
เราจะวินนะครับ ไป เรียบร้อยนะครับ ยังมีอีกนะครับยังมีอีก คาดว่านะครับ อ่าจะได้ไหมครับจะพังคนาคันนี้นะครับ ได้กลับบ้านสมั้ง หาช่องง่ายๆก่อนนะครับ ใช้ผานสับอยู่นะครับคนาเดี๋ยวอาจจะใช้ใบดันกบทางด้านหัวหัวคนาตรงนู้นนะครับทางท้ายรถนะครับ เป็นแอ่งอยู่นะครับเพราะว่าโอ้โหหัวท้ายกลาง เราได้เกี่ยวมาบิดไปหมดเลย นั่นแหละครับบริเวณนั้น เราจะต้องใช้รถวิ่งผ่านนะครับก็ต้องดันไปกบ นี่ล่องรอยนะครับถอยมาไม่ได้นะครับโดนแน่ คันนี้น่าจะได้อยู่ครับเพราะว่าแห้งแล้ว พังคนานะครับ บริเวณนี้จะไปได้หรือเปล่าถ้าไปไม่ได้ก็ต้องเอาไว้อย่างนี้นะครับถ้าไปได้ก็ฝีมือนะครับ อ่าดูการควบคุมรถนะครับ ไม่รู้ละรับงานแล้วอ่ะ จะแก้ปัญหายังไงครับ อืด อ่าพาดินมากบนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้ รถเดินผ่าน ยวบเข้าไปแล้ว หวาดเสียวทุกวินาทีนะครับท่านผู้ชม แรงจริงหรือเปล่าสุดหล่อได้ข่าวว่าแรงจังเหรอโอ้โหกระจายครับที่โคน เหนียวเหนียวครับเหนียวเหนียว เฮ้ยอย่าไป อ่าดูการควบคุมรถนะครับ นี่อ่าฝีมือนะครับฝีมือ รับงานในที่เขาไม่ทำกันนะครับ อ่าถึงก็บนนะครับคิดว่าตัวเองเป็นแท็กเตอร์ ก็เดี๋ยวจะเอาดินจากคะนานะครับพามาเรื่อยๆนะครับ พามาไว้ด้านข้างเราจะต้องใช้รถเดินผ่านนะครับแล้วก็จะพังคะนาข้างหน้าเรานะครับ อ่ะแต่ดูซิว่าจะฝีมือขนาดไหน นี่นะครับก็พาดินมาเรื่อยๆนะครับ บริเวณนี้มันเป็นดินอ่อน เดี๋ยวเอาจากที่เราวิ่งคะนานะครับ มาใส่ไว้ อ่าได้ข่าวว่าแรงนักหลายตรงเนี้ย ก็นี่แหละครับวิธีแก้ไขด้านหน้าเรามีรอยรถเกี่ยวนะครับ นี่เดี๋ยวเอาดินมา โปะไว้นะครับมาเรียไว้ข้างคะนานี้แล้วก็จะแบะเลยวิ่งพัง นะครับเริ่มพาดินมาแล้วครับ มากบรอยรถเกี่ยว ก็เป็นวิธีแก้ไขแบบนี้นะครับ ไม่งั้นก็ทำอะไรไม่ได้ อ่าฮะหอนใหญ่เลย แม่ ในน้ำยังไถมาแล้วแค่บนบกลมๆแค่นี้ ทำไมจะไถไม่ได้ เดี๋ยวจะติดให้ดูครับเดี๋ยวจะติดให้ดู เฮ้ย ยังไงเหรอ ยังไงนะครับ ยังไงนะครับฮะ <laughs> แหมนั่งเฝ้าอยู่ในกอหญ้า อย่าดิ้นนะใจเย็นแป๊บหนึ่ง อ่ะเบาๆครับเราไม่ดิ้น ยังครับยังไม่ขึ้นครับ ไปแล้ว โอ้ย เหนื่อยเลยนะงานนี้ ปะโถบอกแล้วในน้ำมันไถได้ ไอ้แค่บนบกแค่นี้ จะติดให้ดูติดให้อีกติดให้ดูอีกครับท่านผู้ชม อ้าวเรียบร้อยแล้วครับชิสุไปทำหน้าที่ต่อ อ้าวชิสุว่าไงครับ ไม่น่าเหลือครับ ไปช่วยเหลือชิสุนะครับ ยังไงครับ ไปเรื่อยเลย ไป นี่นะครับเป็นปากโคนอยู่นะครับ โอ้โหเห็นเรียบๆนะครับ โอ้ยมันหมก โคนอยู่ด้านล่าง อ่าสังปีมันกบนะครับมองไม่เห็น โอ้ ติดท้องอีกหรือเปล่า อ๋อไปได้ครับโอ้โห สนุกสนาน โอ้ยเหนื่อยครับ โอ้โหเผลอไม่ได้ สุดยอดครับเป็นความเหนื่อย อือหือ จะได้งานไหมเนี่ยวันนี้ โอ้ย เหนื่อยกว่าขับนะครับโอ้ยหายใจไม่ทันเลย นี่ไงครับหลุมอุกาบาต <laughs> รอยจานลึกครับเอาดันมากบซะ อ่ะลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวจะต่ออีก อี พี หนึ่งให้ท่านผู้ชมทางด้านคณะเขียวๆนี่นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ